สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ก็ครับ วันนี้ก็มีเพื่อนยามดึกมานั่งแก้เหงาอยู่คนหนึ่งเกาหน้า
นั่ง
แกแนะนำตัวก่อนแนะนำก่อนแนะนำตัวกันแนะนำตัวคุณคือ
กูกายแค่นั้นแหละ
มึงชื่อกายเหรอ
อ๋อผมพี่ริวครับริวจิจุนเงี้ยว
เอาสักชื่อเอาเป็นพี่ริวแล้วกัน <laughs> จริงงุนเงี้ยวเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา Review ฮะ ก็เรียกมันเป็น Review ดีกว่านะ กึ่ง Review กึ่ง cast อะไรก็ว่าไป Medal of Honor Warfighter ใช่วะ
เอ้าไอ้เฮียมึงแคสเอง
Review โอเคแสดงว่าก็ตามนั้นนะครับชื่อ ก็นี่อยู่ในส่วนของเมนูหลักนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Single Player Multiplayer Store Credit ครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย ออกเกมใช่วะ มันอ่านว่าอะไรวะ
ดิชควิดแม็กควิดแม็กควิก
ตามนั้นอ่ะเราก็ออกเลยฮะ
เออช่างแม่งคือ Ultimate FC
เดี๋ยวเสือครับไปเดี๋ยว ไปดูส่วนของซิงเกิลเนี่ยครับ เพราะว่า multi ไงผมคงไม่เล่นอยู่แล้วล่ะ เล่นคนเดียวเหงาๆครับ ก็จะมีโหมดแคมเปญนะครับ ก็ เนี่ยฮะตามที่เห็นครับ ก็เล่นแบบเนื้อเรื่องนะครับ ตามที่เราถนัด เกี่ยวอะไรวะ <laughs> mission ก็เลือกด่านนะ เลือกฉากที่เราจะเล่นนะครับ ผมก็เล่นจบมาแล้ว กี่ฉากวะเนี่ย5ฉากเหี้ยตกเลขไหม <laughs> ตกคณิตจริงๆฮะ <laughs> ล็อกการิทึมเลยไม่รู้เรื่องไง <laughs> เฮ้ย เรื่องเรียนไม่เกี่ยวกับเรื่องเกม
นั้นนะครับกด Alternate ค้างไว้ครับแล้วก็
เฮ้ย alternate อะไรของมึงวะ มึงเปิดอะไรมึงดูหนังโป๊
คือให้
โอ้มีกอดติเน็ตด้วยเหรอวะ
<laughs> ช่างมัน alternate tab หนีอ่ะช่างมันนอกเรื่องมามากพอแล้ว มันอยู่ที่ option ของเกมนะครับ เกม option ก็มีซับไตเติลอะไรวะเนี่ย chat channel อ๋อ มีปรับทีมก็คือ อันนี้อยู่ในโหมด multi แน่นอนนะ อะไรวะเนี่ย prone toggle ทำอะไรวะ
นะครับกด Alternate ค้าง
hold button อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ของด้านล่าง
อันนี้ก็การหมอบนะครับ หมอบก็กดค้างหรือว่าจะกดทีเดียวก็ยาวอะไรเงี้ย weapon zoom กดค้างกดทีเดียวยาวแล้วก็ว่าไปประมาณนี้ hold to sprint ก็คือวิ่งค้าง คือวิ่งกด shift ทีเดียวมันจะวิ่งค้างเลยหรือว่าต้องกดค้างไว้อะไรเงี้ย ก็ผมปรับเป็นกดค้างไว้ดีกว่า ผมถนัดอย่างนั้นมากกว่า กด shift ค้างถึงจะวิ่งอะไรเงี้ย Peek and อะไรเนี่ย เรียน learn <laughs> auto zoom ไอ้ภาษาแม่งอ่อนจริงๆปรับ auto zoom aim assist มันคืออะไรวะ
อืม
aim assist ยิงเล็งช่วยเหรอ
มอง
ช่วยเล็ง ช่วยเล็งก็ประมาณว่าช่วยเล็งอะช่างนะ ผมก็ ปรับตามที่ผมนั้นนะ ส่วนเมาส์ก็มีตั้งแต่เมาส์ sensitivity ความไวเมาส์นะครับVertical look ก็ปรับ normal ครับ ใครจะเล่น invert ก็ตามสบายครับ เมาส์สลับด้านขึ้นลงนะ ทิศขึ้นลง Key Binding ก็แล้วแต่เราจะปรับครับ เล่นมาตรฐานดีสุดครับ จะได้ไม่งง Audio โอ้ Master Volume ก็คือเสียงของทั้งหมดเนี่ยฮะ Dialog อะไรวะเนี่ย Dialog นะ Music Sound Effect อะไรก็ตามสบายครับ นี่ที่น่าสนใจก็มีนะครับ Speaker Type ก็ปรับประเภทที่ว่าเราจะเอาเสียงออกมาในรูปแบบไหนครับ ออกแบบโทรทัศน์ก็ได้ Desktop นี่ออกแนวหน้าจอใช่ป่ะกาย
หืม
ประมาณนั้น Desktop นี่คือหน้าจอนะ
มันไม่มีลำโพงหน้าจอไม่ใช่เหรอวะ
ก็สำหรับลำโพงหน้าจออาจจะมีก็ได้ ใครจะรู้ ช่างมันนะ home theater ครับ ส่วนผมปรับ home theater ไว้ส่วน
อ๋อ
speaker configuration ก็ปรับเป็นประเภทซาวรูปแบบของซาวครับ มีตั้งแต่ 5.1 กับมี <laughs> 5.1 กับสตูดิโอครับ ก็ผมปรับ 5.1 ไว้ดีกว่าครับ เพื่อความคมชัดของเสียงอะไรก็ว่าไป วิดีโอก็ brightness ก็ความสว่างครับ ปรับกลางๆไว้ดีกว่า ไม่มากไม่น้อย Open Screen Adjust ก็เนี่ยฮะ ปรับคือกรอบจอครับ จะไปซ้ายขวาขึ้นลงแล้วแต่เราครับ ผมไม่ปรับครับ เพราะผมก็เล่นตามมาตรฐานไม่มาออกไงวะ เอาแล้วไงฮะ ออกไม่เป็น อ๋อ กดปุ่มลบเพื่อออกครับ ปุ่มไอ้นี่ครับ back อะไรเนี่ย ไอ้เวลาพิมพ์มันลบอะอ่านว่าอะไรวะ ช่างฮะ <laughs> Full Screen Resolution ก็ขนาดของภาพครับ ก็นี่ก็เป็นปรับว่าเราจะเล่นเป็น Full Screen หรือ Windows Mode ครับ ในส่วนตรงนี้ครับ Vertical Sync มันคืออะไรวะ อ๋อ การปรับจำกัด frame rate หรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ก็ไปต้องสนใจอะไรมันมากฮะก็ไปดูในส่วนของกราฟิกบ้างครับ ก็ผมก็ปรับ Ultra ไว้หมดนะครับ มีตั้งแต่texture shadow effect อะไรเยอะแยะก็สำหรับใครคอมที่สเปคไหวก็เต็มที่ครับ Ultra ไปเลยดีที่สุด ก็ครับ แล้วก็แพร่มกันมามากพอฮะ เอาปะกลับไปที่ไอ้แคมเปญอะไรเนี่ยไปที่ mission เนี่ยครับ เราจะเล่นกันที่ด่านนี้ start mission ด้วยระดับ normal ครับ เพราะว่าผมไม่กล้าเล่นมากกว่านี้ เพราะมันก็ไม่มีมากกว่านี้ด้วยมั้งสำหรับในการ select นะ ก็ไปเข้าไปเล่นกันหน่อยเนี่ยนะไหนๆก็ไหนๆละ
It's been 48 hours. No, I know.
อ๋อ เป็น ฉาก cutscene นะ
Hold on, let me call you back.
ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยตัดเข้าสู่เกมทีเดียวนะครับ
Tom. Preacher.
Preacher ครับ 4 Weeks Go มาดูในส่วนของ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามครับ ภาพ สายฝนอะไรก็ว่าไป
สายฝน
สายฝน สายฝน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เป็นคนละสายฝน อันนี้มันฝนตกพรำๆ แม่น้ำกลางร่ม <laughs> นะครับ
แนะนำให้กางร่มไอ้เหี้ย
กลางร่มนี่ครับ นะครับ ดู อันนี้รู้สึกว่า อะไรนะ Frostbite 2 ฮะ Engine นี้ก็โอเคครับ ทางมาได้สวยงามครับ สมจริงดีนะฮะอะไรวะเนี่ยถึงระบบการเล่นครับ ออกกด F ครับ เพื่อทำการโจมตีระยะไกลครับ โอ้โห เอาขวานเฉาะ โห สับสับ
Tell me here, Preacher.
ก็ช่างมาเถอะเราไปรู้นะฮะ
Mother, bird is away. Eyes on at 5 mics.
เฮ้ยเอาปืนมาใช้ดิ AK 103 ครับ
Tell me I haven't moved the hostages.
เนี่ย
And they're still alive.
ส่วนการควบคุมก็ เหมือนเกมแนว FPS ทั่วไป
Mother, weapons free.
ครับ FPS ทั่วไป
Mako 3 and 4 moving past OP Allison.
ติดตัว S มาจากไหนวะ
Hang on.
A W A S D อะไรก็ว่าไป เนี่ยย่องมา ทำการ
He's all yours, Preacher.
ลากไปแดกครับ แดกซะหน่อย นี่ครับ มันไส้มันนะ ก็ครับ นี่เรามาทำภารกิจกันหน่อยฮะโอ้โหดูแล้วต้นมะพร้าวการแสดงผล กราฟิกโอเคครับไฟก็ไฟด้วย ดูดีครับนี่ครับดูครับมีแสงสะท้อนนะฮะจากน้ำเงาลงเงาน้ำอะเฮ้ยมันบอกว่าให้เราไป ฉกไอ้นี่อีกตัว เนี่ย มานิ่งๆมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเมื่อกี้ทำท่าจะวิ่งฮะช่างมัน AKM ปืน
Voodoo,
อะไรวะ
remember when we get to the exit, General Barrera is directing you.
รู้จักแต่ ATM อ๋อ เป็นปืนที่ประกอบมาแล้วอะไรก็ว่าไป
Voodoo, acknowledge.
Fuck, Mother. We know.
ครับ กดชิปเพื่อทำการวิ่ง
He only told us that like 50 times back in Manila.
ครับกดชิปค้างสำหรับผมนะ
So it's not possible.
กดตัว Z หมอบครับโอ้ยโอ้ยหมอบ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 
Yeah.
Here.
คลานครับคลานไม่ใช่หมอบอ่ะนี่คลานเนี่ย
Then we steal maybe
เราต้องใช้ตรงนี้เพื่อคลานนะ ครับ
you got me money. On me.
กราฟิกทำมาได้สวยงามโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าจะทำเราทำยังไงฮะ บอกว่าเราโฮครับโฮ โอ้โห
One more down.
ดังจิ้ว โดนเด็ดขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปอย่างไม่สนใจใยดีฮะในเมื่อแม่งตายแล้วก็ช่างมันเฮ้ยกูใช้ปืนนี้ดีกว่า
Take him out.
ช่างมันเถอะ เนี่ย พร้อมจะเก็บมันไหม ไม่พร้อมอ่ะ อ้าวมึงเก็บเองซะเลย
Tango down.
สรุปว่า เราไม่มีบทฮะ เพื่อนเก็บให้หมดเลย ตามเพื่อนไปครับ
เดี๋ยวมา
เอาไปไหนอะ
ห้องน้ำ
เอาไปทำอะไร
Mother Voodoo,
KIA.
Peeling off Betty.
คุณไปทำอะไรในห้องน้ำ ครับ
UAV is showing multiple personnel with weapons in your grid.
ให้เคลียร์ ด้วย
Roger, Voodoo. Do me a favor, just don't start the shooting.
อ๋อช่างมันนะครับมันก็ปล่อยคุณริวไป
Who, me?
ห้องน้ำดีกว่าครับ
Raise one more Betty.
Preacher, can't be sloppy here. Let's smoke these guys and move.
ก็ เล่นไปตามเกมได้เลยครับ มาบอกว่าให้เราทำอะไรครับ หยุดก่อน เดี๋ยวยังไง จะไปยังไง ผมรอมึงอยู่เนี่ย ไปแล้วมันไปแล้วเว้ยเอารออะไรอะ ไปดิมันไปแล้วก็ไปดิ เฮ้ยมันกลับมาแล้วเราว่ามันให้เราเก็บวะ งั้นกูเก็บแม่งเลยกัน
Take him out.
ปั๊บ เรามากันเงียบๆครับ นี่ครับเรียบร้อยเอาเฮ้ยแม่งรู้ตัวแล้วชิบหายแล้ว
He's down. Looks like three more at 2 o'clock.
เราต้องเจอกับศึกหนักหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับเก็บเงียบนะโอ้โหเพื่อเราแม่งยิงปืนแม่ง มึงแชมป์ยิงปืน7สมัย จากที่ไหนวะเนี่ย ก็ครับระบบการเล่นก็ปกติครับ เหมือน FPS ทั่วไปอย่างว่าครับกดคลิกขวาเพื่อ ดู option ปืนอะไรเงี้ยใส่ option ของปืนอะไรเงี้ยฟังก์ชันเนี้ย ก็คือซูมมันนี่อันนี้เป็นการซูมครับเอ้ยมึงอยู่ตรงนี้ปะวะ แบบ กระโดดยิง เอ้ยระเบิดไอ้เหี้ย นี่ครับเข้าข้าง หลังครับ
Just like old times, right?
เรียบร้อยครับ
You're clear. Move up, Preacher. Hold that door. Move.
นี่ครับนี่ครับมีระบบนี่นะครับ มันอ่านว่าอะไรวะ ผมอ่านไม่ออกฮะกดตัว E ครับเพื่อเลือก ฟังก์ชันในการกระโดดถีบยอดไม่ใช่กระโดดถีบแล้วนะเป็นการกระโดดถีบเข้าไปฮะ เราถีบธรรมดาเลยแหละครับ
Good call.
เอายังไง เป็นการทำได้ดีครับแล้วก็ยัดระเบิดไปลูกหนึ่งฮะเปิดประตูก่อนครับแล้วก็ทำการแดกหัวครับมายับ1หัว
อ้าย
2หัวตัวโล่มาเลยครับ3หัว
อ่ะโลก
Clear.
4หัวหรือเปล่าโอ้โหพลาดแล้ว พลาดหัวที่4ไปแล้วก็โอเคครับปลดล็อก shotgun มาได้สำเร็จครับถ้าเกิดยิงครบทั้งหมด
Father, we scrambled their comms. Your weapons free from here on out.
4 คนก็จะปลดล็อก ไอ้
What can you tell us?
We got tangos on the building surrounding your position.
ฟังก์ชันการพัง ประตูมาเรื่อยๆฮะ
Half a dozen.
โอ้มีฟ้าลงฟ้าแลบนะ ครับ
All the structures?
ถือว่า
Check. Radio
ฟอสไบทูทางมาได้โอเคฮะ
clear.
Solid. Two clicks from the castle.
เนี่ยวิ่งไว้แล้วก็สไลด์เข้าตัวเข้าที่กำบังเอาตัว
Copy that. Center.
นี้
He's all yours, Preacher.
สไลด์หนอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่สไลด์หนองแล้วเรื่องนะ เราต้องเด็ดมันใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยครับเข้ากลางกระบาลนะ
Snipers! Preacher, hold here. Stay in cover.
เดี๋ยว sniper ครับ
Stone, Marker. Do we have any air support?
เราต้องการการช่วยเหลือจากทางอากาศครับวันนี้ครับมันจะส่งอะไร มา
What about indirect?
I think we can handle that.
Preacher, get the LTLM and mark that building.
ต่อครับ เราเปลี่ยนปืนฟังก์ชันปืนนี้มาครับอ๋อ ครับเนี่ยครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อการใช้ฟังก์ชันของปืนก็ต้องกดลูกกลิ้งฮะไอ้กดไอ้ตรงลูกกลิ้งมาแล้วครับเนี่ย ถ้านี้ใช้ศูนย์ปืนแล้วกดอีกทีก็จะกลายเป็นใช้ศูนย์เลเซอร์อย่างเงี้ยนะฮะกล้องเลเซอร์ครับอ้าวมันใช้ทำอะไรวะกด7อ๋อนี่ครับคือการชี้เป้าครับ แล้วก็จัดการพอกดคลิกขวาค้างเสร็จก็กดคลิกซ้ายค้างครับเป็นการชี้เป้าครับ ต้องชี้เป้าจนกว่าจะได้เรื่องนะฮะประมาณนี้ ได้ยินเสียงเครื่องบินหรือเปล่าครับ แล้วทำไมผมไม่ได้ยินวะ ให้ชี้ไหนวะเนี่ย
หืม ชี้แล้ววะ
เอาครับ ชี้เป้าชี้เป้าอ๋อชี้ตรงนี้ครับผมก็ชี้ตรงอื่นตั้งนานเนี่ย เนี่ยทำการชี้เป้าเรียบร้อยครับ
Nice. They're about to get a big surprise.
ชี้เสร็จแล้วมึงก็เตรียมตัว
3,
รับ missile งามๆโอ้โห
2.
ตกเข้ามาเป็นกระบาดเชียว
Go out.
ถล่มทลายฮะอ้าวเฮ้ยแล้วเรารออะไรครับก็ไปดีครับ เนี่ยการแสดงผลของน้ำเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดฮะเอามันบอกให้เราวิ่งฮะ ตามน้ำตามน้ำตามน้ำไปครับตามน้ำ เอาเฮ้ยชิบหายแล้วศัตรูครับ ไม่เงี้ยกลับบ้านแม่ง เอาเฮ้ยโดนหัวเปล่าวะไม่โดนไม่โดนก็ยิงซ้ำไปดิไม่โดนหัวกูยิงกับตัวอื่นแทนได้
12 o'clock.
เอาดิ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 ครับเราต้องไปยึดพื้นที่ครับโอ้ปาระเบิดมาด้วย เอาละระเบิดอยู่ข้างหลังเราไกลฮะ เฮ้ยหน้าสั่นอ๋อเวลายิงโดนหัวก็จะมีการแสดงผล ไอ้ลูกกะโหลกขึ้นนะครับแบบนี้ครับเป็นการเจาะกะโหลกอะ นี่ฮะอย่างเงี้ยครับ เห็นมีดาวโอเค อ๋อเราสามารถปืนของศัตรูมาใช้ได้ครับเอ้ยคุณโดนศัตรูยิงถังหน้ามาก่อนเลย เอาปืนศัตรูใช้ดีกว่าครับจะได้ไม่เปลืองปืนนะจะได้ไม่เป็นภาระของปืนเราในภายหลังครับที่ไหนวะ ยิงคือดีจริง อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองแหมทำไมกูมองไม่เห็นมันเปิดไฟสองหน้า ครับเราเห็นไฟแล้วก็ยัดไปเลยครับเห็นไฟก็ยัดครับ เห็นไฟก็ยัดฮะเห็นไฟก็ยัดไปเลยครับ ไม่เป็นภาระของปืนแล้วด้วยครับ เข้าสบายครับ เราต้องเล่นเน้นยิงหัวจะดีที่สุดครับ ศัตรูได้ตายง่ายครับ แล้วว่าแต่คุณริวเงียบไปเลยเนี่ยคุณริวทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หืม
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เรียกกูเหรอ
เรียกสิครับก็เห็นคุณเงียบๆไปคิดว่าคุณเป็นอะไรไปผมเป็นห่วงอะ
อืม
เนี่ยผมอยู่ในสงครามคุณไม่เคยมาช่วยผมเลย
เครื่องกูกากไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคไม่กากไม่กากเราต้องโทษเราต้องโทษเจ้าของครับเจ้าของแม่งไม่ยอมอัพให้มันเก่งนะ
ของจน
ก็ตามนั้นครับจอยักษ์กรันด้วยเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับนะครับเราต้องวิ่งเข้าไปถางหน้านะครับ นี่ครับวิ่งมาถางหน้ามันเป็นการเคลียร์พื้นที่แบบโหดเฮ้ยเจอเผาขน กูเปลี่ยนลูกอยู่เปลี่ยนลูกอยู่เปลี่ยนลูกอยู่ โอ้เราต้องวิ่งหาที่กำบัง ให้เพื่อนช่วยยิงขอลองเสริม เนี่ยถ้าเราโดนยิงหนักๆเนี่ยเราก็ต้องมาปั๊มเลือดครับ เรียบร้อย ถ้าจอเนี่ยเริ่มมีเลือดเจาะนี่ก็อันตรายครับอันตรายต่อชีวิตเราแล้วครับ เฮ้ยเอาเฮ้ยปืนอะไรวะ โอ้โหลูกซองครับลองมาใช้ลูกซองกันบ้างดีกว่า ลูกซองมาจุดได้สี่นัดเนี่ยนี่ฮะ
At least we'll be dry for a bit in here. Got another door.
ไฟเฟยนี่สวยจริงๆฮะ ส่วนด้านเรื่องเสียงมั้งฮะเรื่องเสียงก็โอเคครับ ครับเสียการขยับตรงขยับตัวการย่องการเยื่องอะไรก็ว่าไปฮะเนี่ยอย่างที่เห็นนะ อ้าวอ๋อทำการระเบิดประตูอีกแล้วครับ เอาพร้อมยังไงเฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งอยากกูยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมออกไงวะ ปลดล็อกอะไรวะเนี่ยอ๋อ Door knob charge อันนี้เป็น shotgun เข้าไปสาดโค crowbar tomahawk อ๋อมันมีหลายแบบนะถ้าปลดล็อกอ๋อถ้าเก็บหมดก็ปลดล็อกอะไรประมาณนี้ครับเราถีบเข้าไปปลดล็อกดีกว่าครับ ใส่ระเบิดไปครับ ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วมาแบบ slow motion อะไรนะคนว่าอะไรนะคนว่า เอ้าโหไม่เห็นข้างหน้าแบบตาถั่ว ยิงไม่ทิ้ง เสียดายครับปลดล็อกไม่ได้เอ้ย ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีครับผมถนัดทางด้านนี้มากกว่าพวกใช้ปืนกลปืนกล เนี่ย
Sure doesn't look like the brochure, does it?
ยิงไปเรื่อย เอ้ยต้นไม้ล้มชิบหายพายุเข้า
Move to that alley.
หลบในซากรถหลบใกล้ๆรถเฮ้ยมึงทำอะไรวะ มึงก็มาหากบกินเหรอพี่ แสดงว่าคุณให้เราหลบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวทำให้
Be on your toes, Preacher.
ตกใจหมด
Lots of places for AFG to hide.
เนี่ยหลบหลังรถ เนี่ย เฮ้ยเจอใครวะครับ เอ้ามึงยิงเปิดฉากก่อนเลยเหรอ ใช้ศูนย์ปืนเล็ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าปืนได้เข้าหัวเองนะแหมเออดีเหมือนกันไหม การเปลี่ยนลูกนี่ต้องเปลี่ยนลูกในเวลาที่เหมาะสมนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนลูกแบบข้ามเพื่อเนี่ยโอกาสตายก็มีนะว่าเปลี่ยนลูกช้ากันครับสมจริงเนี้ย อะไรวะ บนมีแล้วบนมีบนมี บนมีเท่าไหร่หน้ากูด้วย
ทำไมแม่งหน่วงอย่างเงี้ย
อะไรนุ่งๆนะ ออกมาด้านหลังครับ
ตาม
นี่ครับออกมาด้านหลังเฮ้ย ไม่ครับฟาดแม่งเลย โอ้ยขอลงก่อนครับเอ้ยเอ้ยไอ้เพื่อนอย่าบังดิชิบหาย จะตายเพราะเพื่อนเนี่ยนะครับ RPG เฮ้ยหายละมึงสาดมาใส่เขาเลย มึงสาดใส่กูก่อนเลย RPG มันจะ นี่ครับเล็งขึ้นไป ไอตัว RPG นั่นต้องเก็บแบบอันตรายมากครับโอ้ยหูดับไปแล้วครับผมหูดับ ผมมาทีนี้ผมมาทีขออีกสักทีอ่ะ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ เราเก็บตัว RPG ไว้ก่อนนะเก็บไว้แล้ว ผมแพมๆครับผมแพมๆ <laughs> เรียบร้อยครับยิงหมดไปหลาย
หมดหรือหมอยไอ้เหี้ย
<laughs> มันไม่ดูหัวครับ ถ้าส่วนปืนยิงแม่งเลยฮะ
We're clear.
นี่ครับยิงยัดเข้าไปฮะ
Move up, Preacher.
เป็นไงบ้างได้ผลอะไรไหมไม่ได้ผลอะไรเลยฮะสรุปว่าเพื่อนเราแดกหมด เฮ้ยก็บอกว่าไม่เอาลูกซองปืนนี่นี่ AK เนี่ยฮะ
Right. Shit, this has ambush written all over it. Eyes on the windows and doors, Preacher.
หูดับไปแล้วเมื่อกี้อย่างเงี้ยมาตรงไว้ตามขึ้นไป โอ้เสียงอะไรวะดูเข้าดูเข้า โอ้น้ำป่าไหลหลากครับเฮ้ยไอ้เรือช้างเรือช้าง เรือไม่ใช่เรือตายแล้วตายตายตายไม่ตายไม่ตาย
The only way.
เอา
Mother, we're in the city, proceeding to OP.
เดี๋ยวดู ต่อไปครับเดินทางกันต่อฮะ
What's your status?
ครับเดินทางจุดนี้แล้วครับเอ้ยอะไรวะนะโอ้ ใจของเขาวะ โอ้วิ่งทวนน้ำมันเหนื่อยจริงครับ เหนื่อยครับเจอศัตรูโอ้โหเอามันโผล่โดนเข้าหัวเลยนั่นงงฮะ ตายได้ไงประมาณนี้ เอ้ยอะไรวะ ลงไปไหนโอ้ จะปาระเบิดมาทำไมวะลำบากโอ้ กระโดดยิงแม่งเลย เรียบร้อยครับเข้าที่กำบังครับเลือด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 จะหมดเอานะ
Hurricane.
อย่างนี้เห็นครับ ครับเราเหมือนเราจะเจอศัตรูครับเราต้องหมอบเลย เราต้องเปิดฉากยิงไปก่อนเลย อ๋อทำมันเยอะขนาดนี้เราก็ต้องกด D เพื่อทำการปาระเบิดใส่แม่งฮะ เดี๋ยวนั้น โอ้โหสวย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 ระเบิดสวย แต่ผมปาไปโดนใครไม่รู้ฮะ มึงทำท่าเหมือนจะปาระเบิดเลยนะเมื่อกี้แม่งปาจริงเลยฮะระเบิดติดมือฮะ นี่ครับ ตายพร้อมกับติดสลักระเบิดครับ พอดีว่ากำลังจะปาระเบิดแต่แม่งปาผิดปาสลักมาให้ผม เนี่ยเดินเข้าใส่ไปเลย ไปแม่งเลยครับไหนๆก็เดินเข้ามาแล้วเปลี่ยนปืนนะครับ AK ตัวนี้มั่งมีศูนย์เล็งอย่างเงี้ยค่อยดีหน่อย อะไรวะเนี่ย รู้สึกไม่ดีไงไม่รู้ครับว่าเหมือนตอนนี้ผมกำลังจะถึงที่ตาย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไป โอ้เรียบร้อยแน่ครับถ้าผมยืนอยู่ เดินใส่แล้วเดินใส่ง่ายกว่า นี่ครับเดินไถหัวไป โอ้ยระเบิดโอ้โหมึงทำหลังมึงวะนะ เอกสารกระจายอย่างงี้ครับ ระเบิด ระเบิดไม่ทันนะไม่ทันแดกมึงต้องรีบวิ่งไปยึดพื้นที่ อ้าวเฮ้ยมายึดพื้นที่เดียวกับกูเหรอ ยึดพื้นที่เดียวกันทำไม แบ่งกันแบ่งกันเฮ้ยมึงไปก่อนดิ เอา เกมนี้ยิงเพื่อนได้ด้วยครับถ้าเกิดยิงเพื่อนตายเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ game over นะครับ แม่ ยิงเพื่อนก็ได้ด้วยเว้ย ดีฮะดีฮะ เวลาหมั่นไส้มันก็ เอาแม่งครับ โอ้ยตรงหน้าวันยาตกใจหมด เอ้ยไล่หัวมันไม่ทัน ยิงไล่หัวยากอย่างนี้ อันนี้เจอพยาเผาขน มาถามว่าใครวะ โอ้งานเอาการครับตรงนี้เยอะเหมือนกันนะ มีศูนย์เล็งแล้วเล็งน้องเว้ยมีศูนย์เล็งเอายิงซะล่วงเอาไม่ล่วงวะเฮ้ยเดิมยิงเฉยเลย ไหนวะ อยู่ตรงนี้นี่เอง ใครวะ ถ้ากูปาระเบิดเข้าไปในบ้านนะมึงจะรู้สึกไหมมึงจะรู้สึกว่าเจอแล้ว ตาม มันมาเอาเฮ้ยไประเบิดตรงไหนวะ ครับ อยู่ที่พื้นที่ก่อน เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้โหโอ้ วูว่าครับวูว่าเมื่อกี้ เกือบไปอะ เฮ้ยโหอยู่ตรงหน้าเลยอะ เฮ้ยไหนวะ โอ้โหมาอยู่ข้างหลัง เขืองเนี่ยเขืองเนี่ยไอ้เหี้ยมาไล่ข้างหลังกูเขืองเนี่ยแล้วเพื่อนกูทำอะไรอยู่วะไม่ป้องกันหลังกูเลย ตายไหมตายครับเปิดตกอย่างนี้แสดงว่าตาย RPG ชีวิตกูมีอะไรกับ RPG วะรู้สึกว่าเจอแม่งตลอด เอาเดี๋ยวเอาไปจงเอาไปเจอเยอะ อยู่บนหัวกู ตายวะ น่าจะตายครับแต่ไอเนี่ยระเบิดครับ เดินแผลเดินแผลแล้ว โอ้ยเจอเยอะโอ้ยยิงเข้าหัวแล้วก่อน โอ้ตัวนี้ไอ้นี่ นี่อ่ะมันไส้โผล่มาทำไม เอานะครับ ใช้ส่วนปืนใช้ส่วนปืน ปืนหมดไปที่เรียบร้อยครับ ใช้ปืนนี้นะครับถนัดตามถนัดปืนเก็บเสียงโอ้ตรงนี้เจอเยอะมาก เรียบร้อยครับไอ้เชี่ยระเบิด สไลด์หลบ เรียบร้อย เรียบร้อยไปอีกศพอะ ยิงหัวง่ายสุดนะครับ
Let's take the stairs, move through the building. We're almost there.
ก็เคลียร์ครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่หน้าโรงแรมด้วยนะเนี่ยหน้าทาง ต้องรีบวิ่งกันหน่อย ตามไปตามไปทำอะไรครับอ๋อวิธีการนี่ครับ พุ่งทะยานมหาการครับนี่ครับเราจะทำการ ใช้อะไรดีวะมาเรามาเปลี่ยนมาใช้โทมฮอคกันบ้างครับเดี๋ยวนี้มันจะทำอะไร โอ้โอ้โอ้โหเอาขวานตัดกรอนประตูแล้วก็ยัดหน้าเขาให้แล้วก็ นี่ครับเราก็โยนระเบิดแล้วก็ เอาพลาดครับโอ้โหตายไม่น่าทำประตูเข้าไปเลยครับ คิดดูครับ โอ้โห เอาขวานออกโยนระเบิดไปลูกเดียวตึกถล่มกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห
Voodoo, Mother.
เรียบร้อยครับถือว่าเคลียร์พื้นที่
Surprise party fucked it up, and we're here now.
เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ถล่มทลาย
I don't know about the hostages, so you're gonna have to get eyes on the capital.
ดีไง
We're just putting out about 3 dozen AFG fighters.
ระเบิดลูก เดียวนี่ถล่มตึก ได้เลยวะเนี่ยโอ้โหถือว่าแรงถือว่าแรง
They're trained.
ระเบิด
They know the area, so...
C4 หรือเปล่าเมื่อกี้ที่ชัดโยนเข้าไป
Any word from Barrera?
ต่อครับ โอเคครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็โอเคครับ ภาพเพิ่ม สวยงามครับลายนงลายน้ำการสะท้อนเงาจากน้ำเนิ้มก็โอเคครับทำออกมาได้ดีครับผม ก็ อยากให้คุณริวได้เห็นเหมือนกันนะแต่คุณริวทำอะไรอยู่ครับทำตัวเงียบๆเงี้ยผมสงสัยเนี่ย
อืม
เงาอ่ะทำตัวเงียบๆสงสัยเนี่ย
อืม ไม่หรอก
แหมเสียงอ่อย <laughs> เสียงอ่อย
เสียงง่วงไอสัตว์
อ๋อ กลับสู่การสรุปต่อ ก็กราฟิกก็ถือว่าสวยงามครับระบบการเล่นก็เป็นเกมแนว FPS ทั่วไปนะครับการเคลื่อนไหวตัวละครก็ แลดู โอเคเหมือนกันนะ สมจริงใช้ได้ครับ
FPS ที่ไหนแม่งขนาดนั้นนะกราฟิก
ส่วน เฮ้ยสวยจริงนะเว้ย
กูรู้ไอ้เหี้ยแม่งเครื่องกูเล่นได้นานแล้ว
อ๋อ ครับมาที่เรื่องของเสียงนะครับ ซาวประกอบ ก็ถือว่าทำมาได้โอเคครับเข้ากับสถานการณ์นี้ครับลุ้นตื่นเต้นคึกคักคึกคักคึกคักเนี้ย ส่วนเสียงโป้งเสียงปืนนี่ทำมาได้ประทับใจผมโอเคครับ เฮ้ยมีเลยมีเลยอิ่มเกม ก็ครับ
มีด้วยเหรอวะ
เสียง <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ เสียงพี่ต้องฝีเท้านะครับ การเปลี่ยนพื้นที่ในการเหยียบนี่เสียงก็จะเปลี่ยนตามครับผมเหยียบน้ำเหยียบปูนเหยียบหญ้าเหยียบดินเหยียบทรายเหยียบโคลนเหยียบหัวมึงด้วยครับประมาณนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะทำมาได้โอเคครับผมหน้าจอเมนูต่างๆทำมาเข้าใจง่ายนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ก็ คอ FPS ไม่ควรพลาดนะครับ ส่วนพวกใครคอหักก็คงจะนั่งเล่นกันไม่ได้ครับตายแล้ว <laughs> ก็ต้องเรียกพี่จงพี่เจนมานะครับว่าอยากเล่นหรือเปล่าต้องถามเขาดูอะไรอย่างนี้
เกี่ยวที่อะไรกับเจนนะ
นะครับ เออว่ะ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ ก็ท้ายนี้ก็ เกมนี้จะสนุกหรือไม่ครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านคิดนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะ ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วกันครับ ส่วนผมวันนี้ <laughs> ส่วน สุดท้ายนี้
นอน
ผมกับคุณริว <laughs> ผมกับคุณริวก็ขอตัวไปนอนนะง่วงนอนนะนั่งกันมาตั้งแต่ตีสองตีสองอะนี่ตีแล้ววะ
กูตั้งแต่เช้าเย็ดเข้
นี่ตั้งแต่ช่ำเย็ดเข้เนี่ย
เออ
<laughs> โหไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
แม่งหลุดน้ำท่วม
อ๋อแค่หลุดน้ำท่วมอาช่างมันเลยครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมกับริวก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับอ่ะกล่าวสวัสดีหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ดีไปละ